สิ่งที่เกิดขึ้นสงครามข้อมูลข่าวสารที่เรากำลังเห็นเนี่ยเอ่ออย่างที่บอกสองฝ่ายเนี่ยอำนาจในเชิงข้อมูลข่าวสารเท่ากันแต่อำนาจในเชิงระบบราชการและกฎหมายไม่เท่ากันถูกไหมคะฉะนั้น
อืม
เอ่อเวลาที่เรากล่าวหาข้อกล่าวหาที่บอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเอ่อเป็นขี้ข้าฝรั่งเป็นทาสอเมริกาเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยจริงๆเอ่อมันมันถูกไล่มา เอาเข้าจริงถ้าถ้าเราไล่ไทม์ไลน์กันเนี่ยเราเห็นเรื่องพวกนี้ปรากฏขึ้นแต่ว่าในในแบบ fringe มากเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยชัดนะคะเออประมาณปีห้าสาม
อืม
ประมาณปีห้าสามนะอันนี้เราพูดถึงบริบทการเมืองใหม่นะแล้วว่า
กับ
ไอ้วิธีคิดเรื่องทาสอเมริกาว่าฝ่ายประชาธิปไตยเป็นขี้ข้าฝรั่งเนี่ยมาจากไหนมันปีห้าสามแล้วก็ในบริบทที่เออเสื้อแดงเนี่ยสู้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อตอนแรกมันก็มันก็บางๆมันก็ไม่มีความสำคัญแต่ว่ามันเริ่มมาชัดช่วงหลังรัฐประหารที่มีการเอ่อเผยแพร่บทความภาษาอังกฤษ
กับ อืม
นะคะว่าเอ่อผู้คนที่ออกมาต้านรัฐประหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเป็นเอ่อเป็นคนที่ถูกจ้างมาหรือว่าได้รับการสนับสนุนมาจากองค์กรของสหรัฐนะคะเอ่อแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าไง ต้องการจะบั่นทอน สถาบัน
อืม
ของไทยแล้วก็ต้องการที่จะเชื้อเชิญให้ฝรั่งเข้ามาแทรกแซงการเมืองของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเล่าเหล่านี้เนี่ยถ้าตามตามการเดินทางของมันเนี่ยออพอเอ่อหลังรัฐประหารเนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นนะคะ สื่อไทยเนี่ยหยิบขึ้นมาเล่นจริงๆเนี่ยประมาณปีสองพันสิบหก
ก็สองพันสิบหกบวกห้าสี่สาม สองห้าห้าเก้า
ประมาณนั้นประมาณนั้นก็ยังอยู่ในช่วงรัฐบาลคสช
คสช
อ่ะเป็นการที่สื่อไทยหยิบขึ้นมาเล่น แล้วก็ช่วงที่หยิบขึ้นมาเล่นหนักมากจริงๆเนี่ยคือช่วงอนาคตใหม่เป็นต้นมาก็เจอดิฉันอะตามพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่เอ่อช่วงที่ยังไม่แบบไม่กำหนดวันเลือกตั้งสมัยปีหกสองนะ
กับ
เราก็เห็นแล้วว่ามันมา มัน
มันมีสัญญาณแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับอาจารย์
มันมีเรื่องแล้วก็ดิฉันก็เก็บ screenshot ของพวกนี้มาตั้งแต่เอาเข้าจริงปีหนึ่งแปดมันคือปีอะไรของไทย
อ่าหกหนึ่งครับ
เอออ่าเอาเข้าจริงแบบตามเก็บพวกนี้มาแล้วก็ screenshot มาเรื่อยแล้วก็พรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็จะเจอ
อืม
ตั้งแต่แบบแรกๆเลยธนาธรเจอเอออาจารย์ปิยบุตรเจอใช่ไหมคะฉันก็พยายามแบบ ทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมันมาจากไหนได้ยังไงฉะนั้นเนี่ยเออเออเรียกว่าไงเรื่องพวกนี้มันก็ถามว่ามันมันมันมี เอ่อความน่าเชื่อถือมีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอย่างที่บอกคนทั่วๆไปคงไม่อะไรกับมันแต่ว่าพอมันไปถึงจุดที่มีคนไปฟ้องร้องอะ
กับ
แล้วมีคนรับเรื่องอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือนิติสงครามที่มันเชื่อมกันคือมันเป็นนิทานที่เห็น ความเชื่อมต่อของฝ่ายที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งหมด
กับ
กับ พลังอำนาจต่างชาติฝรั่งบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ที่เราได้ยินเรื่องนี้จริงๆไม่แปลกมันมันมีมาแล้วมันก็ถูกผลิตซ้ำกันไปเรื่อยอย่างที่บอกแล้วมันก็ถูกใช้เพื่อเอ่อมาตรการในการกดปราบ
อืม
ฝ่ายประชาธิปไตยอื่นๆนะคะ
ครับ อ่ะ เอ่อผมฟังอาจารย์แล้วก็เห็นเป็นสองมุมแล้วเดี๋ยวผมจะแยกนะครับก็คือพลังที่เป็นออร์แกนิก
อืม
กับพลังที่จัดตั้ง
อ่าค่ะ
อาจารย์พูดถึงพลังจัดตั้งแล้วก็ให้ภาพมาว่ามันเกิดขึ้นอ่ะมานานแล้ว
อืม
ถ้าไล่ย้อนเอาการเมืองใหม่จริงๆอ่ะอาจจะต้องพูดถึงตั้งแต่ปีสองห้าห้าสาม
ค่ะ
การต่อสู้ของเสื้อแดงไล่มาแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นหลังรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ดมาถึงการเลือกตั้งหกสองมาจนถึงปัจจุบัน
อืม อือฮึ
อยากถามอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เห็นภาพนี้มาตลอดนะครับว่า ว่ามันมันมีความน่ากังวลแค่ไหน
อืม
หรือว่ามันมีความเชื่อมโยงเชื่อมร้อยการจัดตั้งเนี่ย ระหว่างคนที่เล่น กับรัฐบาลหรือแม้กระทั่งคนที่เล่น
อืม อืม
กับต่างชาติ
อืม
มากขนาดไหนอาจารย์
คือดิฉันคิดว่าความน่าสนใจของสงครามข้อมูลข่าวสารแบบนี้คือมันมีลักษณะกระจายอำนาจมันมีลักษณะที่เป็น proxy
อืม
เอ่อโดยที่สืบสาวไปยังต้นสังกัดที่เป็นรัฐบาลได้ค่อนข้างยาก
ครับ
นะคะทั้งทั้งทั้งสื่อไทยที่เล่นเรื่องนี้
อืม
นะคะเอ่อแล้วก็เอ่อตัวละครต่างชาติที่เล่นเรื่องนี้เอาอย่างนี้เอ่อ ถ้าไล่ไล่ไทม์ไลน์กันจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ่อประมาณสัก ปีหลังช่วงรัฐประหารรัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ยมีการเล่นประเด็นนี้มากขึ้นแล้วก็มีการใช้แพลตฟอร์มอย่าง Facebook ในการเผยแพร่บทความที่เป็นการโจมตี ฝ่ายประชาธิปไตยฉะนั้น ประมาณปี สองพันสิบเก้า
กับ
ก็คือปีหก
หกสอง
สอง
ครับ
หกสองเนี่ยเอ่อ Facebook ก็ take down เอ่อเพจเหล่านี้ที่เผยแพร่นะคะ New Atlas เอ่อ Neo Eastern อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเพจที่แบบเอ่อ ถามว่า engagement เยอะไหมไม่เยอะ
อืม
อ่าแต่เขาก็เขียนแล้วก็มีคนหยิบไปเล่นนะคะมีคนหยิบไปเล่นเอ่อนั้นเอ่อ Facebook take down แล้วก็ Facebook ก็เปิดเผยว่า account เหล่านี้หนึ่งไม่เป็นธรรมชาติ
ครับ
อ่ามีพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ สองก็คือมีข้อสงสัยว่าเออคือเขาเขาดูจาก geolocation ของ account อ่ะมันมีข้อสงสัยว่าเอ้ย account เหล่านี้จริงๆมันไม่ได้อยู่เมืองไทย
อ่า
อ่ามันมีเมืองไทยมีสังกัดเมืองไทยหนึ่งที่เหลือคือที่อื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นประเทศที่ประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็ตั้งข้อสงสัยเฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลเอ่ออย่างเช่นเอ่อมันมีสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ Russian Social Science Academy
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งเอ่อแล้วก็มันก็มีสิ่งเรียกว่าเอ่ออะไรอะ Internet Research Academy อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานเหล่านี้ซึ่งมีการศึกษาว่าเป็น troll farm
อืม
เป็นฟาร์มที่ผลิตคนที่ปั่นข้อมูลในโลกออนไลน์ความสัมพันธ์กับเขาระหว่างเขากับรัฐบาลรัสเซียเป็นอย่างไร
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าแน่นอนว่ามีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเอางี้คนคนที่ทำคนที่เขียนบทความก็ออกมาปฏิเสธ
ครับ
ว่าเขาเนี่ยเป็นคนจริงๆนะ
อืมอืม
อ่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลแล้วเขาเป็นคนอเมริกันที่ไม่พอใจรัฐบาลอเมริกันนโยบายของรัฐบาลอเมริกันในการทำสงครามที่นู่นที่นี่ในการแทรกแซงการเมืองภายในใช่ไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องต้องฟังทั้งสองสองสองอันที่นี้ที่ฉันรู้สึกว่าในในโลกของสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ย เราเห็นตัวละครที่ เป็นปัจเจกแล้วอาจมีอาจจะมีแรงจูงใจส่วนตัว
อืม
เชิงอุดมการณ์ อ่าแล้วก็เขาก็ด้วยด้วยแรงจูงใจส่วนตัวนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปทำงานกับองค์กรที่เป็นตัวแทนของรัฐ
อืม
ซึ่งอ่ารัสเซียเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพูดพูดจากมุมที่เข้าใจอย่างนี้กันนะโดยไม่โจมตีนะพูดจากมุมที่เข้าใจฉันคิดว่ารัสเซียรู้สึกถูกต้อนให้จนมุม
ครับ อืม
โดยรัฐบาลสหรัฐนะคะถูกเอ่อเอ่อเรียกว่าไงยูเครนเนี่ยถ้าถ้าทาง Workpoint ตามสงครามในยูเครนเนี่ย มันก็เป็นการที่โลกตะวันตกพยายามจะเชื้อเชิญให้ยูเครนเข้าไปอยู่ในนาโต
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่อ่อนไหวของรัสเซียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียก็รู้สึกว่าถูกต้อนให้จนมุมด้วยการที่สหรัฐเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในประเทศที่อยู่รอบๆรัสเซีย
ครับ อืม
ยูเครนเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีสงครามเนี่ยยูเครนผ่านสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติโดยประชาชนใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่รัสเซียมีอิทธิพลเนี่ยเปลี่ยนเป็นรัฐบาลที่
ครับ
อี ยู และสหรัฐและนาโตมีอิทธิพล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสหรัฐเอ่อรัสเซียก็เชื่อมั่นมากว่าไอ้พลังประชาชนโซคอพลังประชาชนที่เปลี่ยน เอ่อประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรของรัสเซียให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นกลเป็นหมากของสหรัฐ
อืม อืม
โดยเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในประเทศเหล่านี้แล้วเปลี่ยนให้เป็นระบบการเมืองที่เป็นมิตรกับสหรัฐ
ครับ
และเป็นศัตรูกับรัสเซียนะคะฉะนั้นรัสเซียก็เชื่ออย่างนี้จริงๆแล้วก็เอาวิธีคิดเนี้ยไปบอกคนอื่นว่าถ้ามันมีขบวนการประชาธิปไตยที่ไหนเนี่ยเป็นไปได้ ว่าสหรัฐจะเข้ามาแทรกแซงเนี่ยไหมฮะฉะนั้นดิฉันรู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยพอมันมาพูดในบริบทไทยเนี่ยมันเริ่ม
อืม
ทฤษฎีเนี่ยมันเริ่มยืดแล้วมันใช้มันใช้ไม่ค่อยแบบมันสวมเสื้อไม่ไม่ไม่ถูกไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเอ่อพอแต่พอมันมาเรื่องเล่ามาจากข้างนอกแล้วมันมาตรงกับเอ่อแรงจูงใจของปัจเจกบุคคลที่มีอุดมการณ์
ครับ อ่า
ที่ไม่พอใจสหรัฐแล้วก็มีอุดมการณ์ที่อยากจะปกป้องเอกราช
ครับ
อยากจะปกป้องอำนาจอธิปไตยของไทยอยากจะปกป้องสถาบันมันก็บวกกันใช่ไหมคะเขาก็เรื่องเรื่องเล่าสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
conspiracy theory เป็นทฤษฎีสมคบคิดมันก็มันก็สมบูรณ์ ก็คือว่าเขาก็หาคำตอบมาตลอดว่าเฮ้ยทำไมไอ้
อืม
กลุ่มที่สู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ตายสักที
อืม
ทำไมมันไม่มอดไปสักที
ทำไมรับเงินอเมริกาตลอดเลย
เออทำไมแบบโอ้ยมันอยู่อยู่มาเป็นสิบสิบปีแบบทำยังไงมันก็ไม่หายแสดงว่ามันต้องมีคนสนับสนุน
อืม อืม
มันต้องมีท่อนำเลี้ยงมันต้องมีคำอธิบายที่ใหญ่ กว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะใช่ไหมคะนั้นมันก็เลยกลายเป็นนิทานที่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า
อ่า
มันเป็นการเชื่อกันเอง
อ่า
ผลิตกันเองแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลกันเอง
ครับ
ค่ะ
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.